นี่ คืออะไรอะตรงนี้
อืม
ประตูอะไรภูวนาถลีลาเหรออันไม่รู้ตกไหมทุกคน
โอ้นี่เรียกราชการวังเด็กเก้า
ทะเล
เราได้ไป
ขี่รถชมเมืองทุกคนวันนี้ขี่รถชมเมืองนะคะ
ไหม ตรงนั้น ราชการ
อุ้ยว่าหูนัด
โอ้ประตูปิดประตูปิดประตูใหญ่มาก
หูนัด
วันวังที่เก้า
โรงเรียนราชวินิต
วังสวนกุหลาบ
ลืมถ่ายทอด
สวย
เนี่ยวังสวนกุหลาบ
สดนะ นะ
เนี่ย
หวังชวนกุหลาบ
โอ้ว่าแสดงว่าขาดเรื่องไม่ใช่ยีบเลยขนาด
ทำใจเขาเลยกำแพงสูงนัดแต่ว่า
อันนี้ว่างไม่ใช่ที่โรงเรียนว่างกับโรงเรียนอันนี้เก๋ๆกัน
ไอ้นี่เป็นวังเนี่ยแล้วเอาไปเลยไปเลยไปเลยเส้นรอยเม็ดก็ไปเลยก่อน
เนี่ย
อ๋อแดงก็หยุดก่อนทุกคน ถนนนครราชสีมานะคะ เดี๋ยวไฟแดงไฟแดง ถนนศรีอยุธยา
ร้อนนะ
อันนี้เป็นวังสวนกุหลาบนะคะทุกคน กำแพงสูงนัด สวยงาม เดี๋ยวเรารอไฟแดงนิดนึงวันนี้ขี่รถชมเมืองทุกคน
3 2 1
เรื่องของเรื่องคือ ไม่หันออกจากรถเลยนี่
ร้อน
เรื่องของเรื่องคือไม่หันออกจากรถเลยทุกคน
ไม่มีนุบีเอ็มบีเอ็มบีเอ็ม
สิ่งสำคัญเลยทุกคนที่เห็นนี่
ข้างหน้าข้างหน้า ตานุ
คือเราจะสังเกตได้เลยนะคะว่า คนขี่มอเตอร์ไซค์โดยส่วนใหญ่อะเกือบ 100% นี่คือแมทแมท แมทแมท
ฮะ
แมทแมทหมายถึงว่า มิดหมดเลย คือเสื้อก็ต้องแขนยาวถ้าแขนสั้นก็ต้องมีปลอกแขน แล้วก็ใส่ถุงมือ นะคะเพราะถ้าว่าไม่เป็นปันนี้เนี่ยเฮ้ยมันสุดๆเลยทุกคน
ทำไมอะ มาม่า
มันสุดๆเลยไม่หันออกจากรถเลย
เขาไม่ได้ยิน
เอา2 1ไป
ไป
เราตรงไปอีก300
คุยเลย
เมตร
นั่นนั่นนั่นบีเอ็มบีเอ็มบีเอ็ม
ว่าวีเอ็มบอกว่าวีอยากได้วีเอ็มเว้ย
บีเอ็มบีเอ็ม
วีเอ็มในปั้นเรา
สวยงาม
อยากได้วีเอ็ม
แล้วนั่นดังเลย
ตรงนี้อะไรเหลาวล่ะแหละตี้นี่อะไรเหลาวข้างๆนี่
อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้าย
กำแพง
นี่ใช่ไหม
สตูล
ไปเลยก่อน ไปเลี้ยวข้างหน้าดูตรงไปเลยตรงไปเลย
นี่บีเอ็มบีเอ็มบีเอ็ม
นู่นเลยวังแดงแยกวังแดงนะคะตรงนี้
เนี่ยตรงนี้ของรู้สบาย
วีเอ็มวีเอ็มวีเอ็ม
นี่ไงคุรุสภา แต่เรา นู่เลี้ยวเข้าปากทางอันนู้นจ้ะ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
หอพักสกสคนี่ไง อันนี้ถูกไหม ที่บอกเขานู บอกเขานูไหมอะจริง
กูสภาเด้อ
ดูเราจะต้องไปตรงนู้น หอพักสกสค
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นี่ไง อยู่นี่มีโรงพยาบาลครูด้วยนะคะ สวัสดิการดีๆ สวัสดิการดีๆของข้าราชการครู หอพักสกสคค่ะทุกคน เราก็มาลุ้นกันแล้วว่า
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เราจะมีที่จอดรถหรือไม่ มัน โอ้โห ไม่มีเจ้าหน้าที่เลยนะ ไม่มีเจ้าหน้าที่เลยอ่ะ
จอดตรงไหนก็จอดเชียงใหม่
จอจอไม่จอ
เราจะมีที่จอดรถไหม เรามาลุ้นกัน เรามาลุ้นกันทุกคน นี่มีเซเว่นด้วยนะคะใต้ตึก แล้วก็มีโรงพยาบาลครู ไม่ธรรมดานะคะทุกคน ครูก็มีโรงพยาบาลเป็นของตัวเองนะ <laughs> โอ้โห โอ้โห เราเวียนหาที่จอดรถกัน